จะขมนิดนึง หวานสุดๆเลยพี่น้อง สบายดีเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้ ข้าพเจ้าจะไปอะนะ หาสมุนไพร ปัวอะนะสุนัขบ้าพี่น้องนะ ยาตัวนี้ บ่ค่อยเห็นง่ายๆพี่น้องนะ เพราะว่ามันอยู่พื้นดินพี่น้อง ลำต้นนี่ครับยาก็ยังบ่เคยเห็นพี่น้อง มีแต่ น้ำปลา แบบนี้แล้วก็เขาก็ไปซอกหาแล้วก็ จะเห็นอ่า รากของมันพี่น้อง เราก็สามารถเอามา ปัวสุนัขบ้ากินเนาะ สมุนไพรตัวนี้มันก็บ่แม่นว่าก็สิดี ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะแต่มันก็ สามารถบางตัวมันก็สามารถรักษาได้พี่น้อง เฉพาะอาณาสุนัขพี่น้องนะ แล้วก็เราสิไปเก็บอาณาสมุนไพรให้ไก่กินพี่น้อง ช่วงนี้ฝนตกเนาะ โอ้พี่น้องเอ้ย นันป่า นี่สุดยอดเลยพี่น้อง แต่ก่อนในทางขี่รถมาจะไปตัวนี้แต่เดี๋ยวนี้รถรถมาไม่ได้แล้วพี่น้อง รถต้นไม้ใหญ่ๆตัวนี้ล้มเลย อันนี้เป็นภัยธรรมชาติโทษภัยไม่ได้พี่น้อง เป็นให้ นาของเขาเจ้าเสียหายหมด โอ้ เขานา เสียหายหมดพี่น้อง ปีนี้บ่ได้กินละ นาตัวนี้ทิมเลยนาตัวนี้ เห็ดบ่ได้หรอกเพราะว่ามัน เป็นแบบนี้ละ แต่ก่อนนี้นาตัวนี้มัน บ่เป็นหลุมแบบนี้พี่น้อง แต่น้ำมาเฮ็ดให้นะ นาตัวนี้เสียหายหมดเลย ตัวนี้ประมาณ หนึ่งเฮกตาร์ไปพี่น้องประมาณแปด แปดไร่พี่น้อง เสียหายทั้งหมดเลย นาตัวนี้ เสียหายหมดเลยบ่มีหยังแล้ว นาตัวนี้ถ้าว่าขายนี่น่าจะได้ เก้าแสนหนึ่งล้านบาทพี่น้องถ้าว่าขายเนาะ แต่เดี๋ยวนี้แบบนี้ กำบ่มีคนเอาแล้ว ปีนี้เป็นปีที่เสียหายหลายที่สุดเลย มันสุกแล้ว มะละกอ มังหุงเนาะมันสุกแล้วพี่น้อง ข้าพเจ้าสิตัดตัวนี้มากินพี่น้อง ตัวนี้มันอยู่ อยู่แถวนี้บ่มีคนปลูกพี่น้องเพราะว่าเขาจะกินแล้วเมล็ดมันจะตกพื้นพี่น้องมันจะอันน่ะ ใหญ่ซ้ำนี้เนาะเขาสิเอาตัวนั้นนะพี่น้อง พี่น้องสุดยอดเลย ตัวนี้มันจะสุกแบบนี้จะสุกแบบธรรมชาติเลยพี่น้อง บ่มีอย่างกินเลยเนาะ เอากินนี่มันจะแซ่บพี่น้อง สุดยอดเลย ลองกินกับข้าวเบิ่งพี่น้อง หวานสุดเลยพี่น้อง อืม กินข้าวก่อนพี่น้อง บ่มีอย่างกินกินไปแต่ผักกูดพี่น้องนะ กินแต่ผักกูดแล้วก็ โอ้เหลือแต่ต้นเดียวตัวนี้พี่น้อง เหลือนั้น น้ำใหญ่มาแล้วไปหมดเนาะเหลือแต่ต้นเดียวสองต้น ให้ไก่กินนี่ไก่ สมบูรณ์พี่น้องนะตัวนี้ ไก่ป่วยแล้วให้ไก่กินแล้วสุดยอดเลย ใบใหญ่ประมาณนี้เอาสิเก็บหมดอันนี้ไปแล้ว โอ้พี่น้อง มันจะเป็นสีนี้ มันจะอ่อนๆพี่น้อง ตัวนี้รากจังหวะ อืม รสชาติมันจะอันน่ะหวานพี่น้องหวานนิดๆแล้วก็จะขมนิดนึงนะ โอ้ ดินสไลด์พี่น้อง ถ้าว่าแบบนี้ถือว่าฝนตก ได้เป็นอาทิตย์พี่น้องเนาะ เป็นสองสามสัปดาห์แล้ว ดินมันจะสไลด์แบบนี้พี่น้อง นานๆถึงจะมีเนาะปีใดถ้าว่ามีฝนตกหนัก มันจะเป็นแบบนี้ไม้ไผ่ตัวนี้ มันร่วงจากข้างบนพูนพี่น้อง อันนี้เป็นดินสไลด์เนาะ อ่า ป่าเลยนี่พี่น้อง โอ้ก้อนหินตัวนี้มันเป็นลายแบบนี้พี่น้อง ตัวนี้มันเป็นลายสวยงามมากเลย อืมป้า อืม เป็นลายดำๆแบบนี้ พี่น้องครับเราเก็บได้ก้อนหินตัวนี้ไปรัดมีดพี่น้องเนาะ ตัวนี้ถ้าว่าเราไปรัดมีดมันจะคมพี่น้อง เราจะเอาก้อนหินตัวนี้ไป อืม สุดยอดเลยพี่น้อง คมเนาะพี่น้อง เห็นเมียงก็ เอาไปหมดพี่น้อง น้ำปลา น้ำใหญ่แบบนี้พี่น้องเรา มาเราเห็นมันก็เก็บ ไป ก้อนเห็นก็มีตัวดีๆเยอะพี่น้อง เอาไปรัดมีด นี่มันจะสุดยอดเลย แล้วก็ไม่นี่ก็ได้สมุนไพร ไก่ พี่น้องนะสมุนไพรไก่แล้วก็ ตัวนึงจะเป็นอนนา สมุนไพรดีสุนัขบ้าพี่น้อง เพราะว่าสุนัขเป็นบ้าพี่น้องเขาก็สามารถ เอาตัวนั้นให้สุนัขกิน มันก็บ่แม่นว่า <coughs> ซี ดีร้อยเปอร์เซ็นต์พี่น้อง บางตัวเขาให้กินมันก็ดีบางตัวเขาให้มันกินมันก็บ่ดีพี่น้องเนาะ เพราะว่ายานั้นมันบ่แม่นว่าเขาซีให้ สุนัขกินแล้วก็มันจะดีร้อยเปอร์เซ็นต์มันก็บ่แม่นพี่น้อง <coughs> บางตัวนี่กินก็ได้มันก็ดีบางตัวกินก็บ่ดีพี่น้องเนาะ แต่ตัวนี้ถือว่าข้าพเจ้าใช้นี่ ดีสุดๆเลย ตามที่ข้าพเจ้าซื้ออนายาตามห้างขายยาทั่วไปนี้ เวลาสุนัขบ้าพี่น้องเราก็บ่สามารถรักษาได้พี่น้องแต่ ยาตัวนี้นี่เรารักษานี้ หายหลายตัวแล้วพี่น้อง เป็นยาที่ สุดยอดแล้วก็ยาตัวนี้มัน ข้าพเจ้าก็บ่เคยเห็นนะ ต้นเป็นจังไดพี่น้องเพราะว่าเรามีแต่เก็บยามฝนตกแล้วก็น้ำปลา น้ำใหญ่แบบนี้แล้วก็น้ำแห้งพี่น้อง เราก็สามารถเห็นรากตัวนั้นเป็นสีแดงพี่น้องเนาะ เราเก็บตัวนั้นมาแล้วก็เอาไป ตากแห้งแล้วก็บดให้มันละเอียดแล้วก็ให้สุนัขกินพี่น้อง